สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดใช่แล้วครับพี่น้อง วัดบางปิ้งพี่น้องเพิ่นว่า ข้างวัดบางปิ้งครับพี่น้อง พิมพ์มาเมื่อคืนนี่ มันก็มาอยู่วัดบางปิ้งแล้ววัดบางปิ้งพี่น้องนี่ครับพี่น้อง ทีมงานเขามาแล้ว หลังจากที่เขาเรียนอยู่พระประแดงอาเขตนะพี่น้อง โอ้โหเมื่อคืนนี่ คนพี่น้อง เหลือเสื้อเลยพี่น้องวิกแตก สุดยอดเลยพี่น้อง เราทีมงานรถบัสมาว่าพี่น้อง
ผมตาแกขับเลยผมต้องหลงไปนู่นเลยต้องไปเข้าด้านหลัง
นี่ครับพี่น้องสุดยอดพี่น้อง รถจอกันมาบ่ รถทีมงานเอานะพี่น้องเนาะ ไม่จอดต่อกันได้ จอด นี่ไงจอดต่อกันได้ เสียเขานอน นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ทีมงานเขามาเนี่ยครับรถล่างก็มาแล้ว รถไฟก็มาแล้วครับทยอยมาแล้ว เสียบมานี่ เสียบเข้ามานี่ เสียบมานี่นี่ เสียบเข้ามานี่ วันนี้เล่นที่ไหนอะ เล่นตรงไหน
ฮะ
วันนี้เล่นตรงไหน
ได้เลย
ลานข้างๆหรือเปล่า
ต้นสนามหน้าศาลเจ้าตรงไหนหน้าศาลเจ้า
ก็หน้าศาลเจ้าขึ้นมาไง เราจอดนอนก่อนก็ได้เนี่ยไม่เป็นไร
จอดนอนก่อน
เสียก็
น้ำ
ไม่ จอดข้างรถบัสเลย เราจอดเป็นกลุ่มก้อนก่อน
เป็นกระสีก็ยังไม่ลือเลย
รอ
ใช่สีก็ยังอยู่
นี่ครับพี่น้องรถจอผม นี่ครับ นี่ครับ
โอ้ตอนนี้เข้าก่อน
ฮะ
ตอนนี้เข้าก่อน
ไม่เล่นตรงไหนอ่ะ
นี่อ่ะตรงเนี้ย
ลานที่จอดรถนี่เหรอ
เออ
ว่าเขา รอเด็ก
ไอ้คือ เวทีผมต้องรื้อออกแล้ว
ยังไม่รู้เหมือนกันมันเป็นงานอะไรอ่ะ มันเป็นงานอะไร
งานเจ้าแม่
เหรอ
18 วัน
กี่วันนะ
18
วันนี้มันเป็นวันที่เท่าไหร่
8
วันนี้วันที่8หรอ อ๋อมันมีแบบเล่นทุกวันเหรอ อ๋อลานไหนอ่ะลานข้างตรงที่จอดรถเหรอ เดี๋ยวไปหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง มาหอดแล้ว เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งพี่น้อง เนี่ย เขาบอกเล่นตรงเนี้ย ไม่อันคือเวทีประจำเลยเหรอเนี่ย
เนี่ยเวทีผม
อันนั้นคือเวทีกลางเลยใช่ไหม
ใช่
ศิลปินมาเล่นตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
เจ้าต้องเบิ่งเด้อ มันจะเข้าได้เหรอ
ได้ครับได้ครับได้ครับน้ำมี
ไม่พูดถึงได้อยู่แต่พูดถึงที่เวทีเราไง ข้างในมันเป็นงานนน เขาบอกงานเจ้าแม่เหรอครับ
ใช่
เนี่ย
ของเราจะไปมานั่งเขาอยู่หน้าศาลเจ้าอ่ะ ไม่ใช่เราจะเล่นลานปูนนี่บ่
อันนี้มันลานวัดนะหน้าศาลเจ้าตรงไหนอะ
ศาลเจ้าตรงนี้อันนี้ลานวัด
เออ
เอาง่ายๆนะ
ต้องเลยต้องเลย
เอาง่ายๆนะ
ผมว่าเล่นในงานข้างในแน่นอน
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าสังกะสีต้องรื้อออกอะ
หรือแบบให้รถหกล้อเข้าไปจอดเนาะ รถบัสจอดตรง
รื้อออกหมดเลย
เนี่ยรถบัสจอดนี่นะจอดเรียงเลยครับแล้วก็รถหกล้อก็จอดเรียงเลยครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวนอนจอดรอตรงนั้นก่อนก็ได้เนาะ
ใช่
รอนั่นแล้วก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากัน
เออเดี๋ยวตอนเช้าค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ โอเคครับขอบคุณครับ สงสัยน่าจะเป็นงานนี่แหละข้างในนี่แหละ
ใช่งาน
โอเค18 วันเลยเหรอครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง
เอาง่ายๆนะ ศาสตร์อย่างเงี้ย กับที่วัดเนี่ย ไม่ถูกกัน
อ๋อโอเคครับค่อยว่ากันแต่ตัวนี้จะเป็นงานอ่ะ แสดงว่าวันนี้เป็นหมอลำวงใหญ่เลยดิที่มาเล่นเนี่ย
ใช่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 ครับ
โอเคครับ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวรอผู้จัดเขาว่ากันก่อนอีกทีอ่ะ เดี๋ยวเรานอนรอตรงนี้แหละ
ครับเครื่องนอนรอผม
โอเค นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้
เปิดปลั๊กไฟข้างใน
หนูจะไปไหนหนู จะเปิดได้ไงเพราะว่างานอยู่นี่อันนี้
โอ
วัด้
เราเพิ่งมาวัดซื้อ
งานอยู่เขา นอนก็คงนอนตรงนี้แหละ
หาปลั๊กไฟ
นี่ครับพี่น้องเอา นี่ครับพี่น้อง ทีมงานครับมานอนนี่เอา จังไดก็จังว่ากันยังมื้อเช้าจังว่ากันพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อันนี้แค่เรามาใส่นอนวัดก่อน เดี๋ยวงานน่าจะเป็นข้างในฝั่งโน้นละพี่น้อง เอ้า จังใดก็ให้กำลังใจกันพี่น้อง มาบอกถึงเมื่อคืนนี่ โอ้ย คนปวดพวงโมงใจพี่น้อง ผมตื่นมา ผมสลบ ผมติดจอแล้วสลบเลย ตื่นมาประมาณเที่ยงคืนครึ่งพี่น้อง คนเต็มมาหยาเลย เหลือเชื่อเลยพี่น้อง วิกแตกครับว่ะ พี่น้อง ต้อนรับดีขนาดเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ว่าไงคุณเบิ้ม จอดนอนก่อนนี่แหละ ตอนเช้าค่อยว่ากัน สั่งทีมงานดับเครื่องเลยนอน เด็กๆก็นอนตามนี่แหละ เพราะว่าไม่ใช่งานวัด เพราะว่าไม่ใช่งานวัด มันเป็นงานของศาลเจ้าฝั่งโน้น นี่ครับพี่น้อง เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง มันดึกแล้ว ตี 4 เกือบตี 5 พี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้อง ให้กำลังใจกันพี่น้อง ทีมงานเราโอเคแล้วล่ะ ผมนึกว่ามาได้มาตั้งโดดๆ บ่แม่น ตัวนี้งานเป็นงานรวมตัวพี่น้อง เอา จั่งเบิ่งกันสถานที่สิเป็นจั่งใดพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิรายงานให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเด้อ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ เอาพี่น้อง วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้ว ให้กำลังใจกันเลยพี่น้อง ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ